ลองดูแบบ
นี่เขาก็ให้มานี่ด้วยเนี่ยเขาให้กระสุนน้ำมาสำรองให้เติมน้ำเข้าไปลูกมันเล็กนิดเดียวนะเติมน้ำเข้าไปแล้วมันจะพองเป็นแบบนี้
ไปดู เอาอยากไปลองมาดูกัน
ดูไปไหนไปดูอะไร
ไปดูมันที่มัน
นี่แล้วมันจะพองอย่างนี้กระสุนน้ำกระสุนเจล
ใส่
โอเค แล้วก็ให้ลูก ให้แว่นตาป้องกันมาด้วยให้แว่นตาป้องกันมาด้วย
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ให้ลูกกระสุนยางกระสุนจุ๊บ หกลูก StarFighting
จับจิ
เป็นปืนยิงไอ้กระสุนน้ำกับกระสุน จุ๊บ
กระสุนนะคือตัวแรก
นี่กระสุนน้ำ กระสุนน้ำกับกระสุนจุ๊บจุ๊บติดไอ้นี่ เอาดู
ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระสุนน้ำกระสุนน้ำนี่ไงอาถือก่อนโชว์หน่อย
ชักไม่ขาด
กระสุนน้ำใส่ข้างบนนี้ครับชักเองไม่ได้หรอกเด็กเดี๋ยวนี้เปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดูก่อนกระสุนน้ำใส่รูนี้ ชึบคล้ายๆกับปืนเนิร์ฟเดี๋ยวยิงกระสุนน้ำโชว์ก่อนยิงกระสุนน้ำโชว์ก่อนเดี๋ยวพ่อชักให้ โอเค ใส่แล้วเอาไม่ต้องใส่แล้วใส่แล้วครับ
ถ้ายิงฮะกระสุนนะ
มายิงโชว์เร็ว
อยากยิงครับอยากยิง
ยิง ยิง ยิงอัดกำแพงโชว์เพื่อนดิ ยิงอัดกำแพงโชว์ดิอัดกำแพงนี่อัดกำแพงนี่กำแพงนี่อ่าดูดิกระสุนนั้นจะแตกไหม
เอาจะยิงอะไรก็มานะ
เลย
ทุกคนต้องเรียนกับตรงนี้กับมองตรงนี้อ่ะ
ศูนย์หลังกระสุนศูนย์หลังกระสุนหน้าให้ตรงกัน บ้องกระสุนล้างครับ
โดนตรงไหนบ้าง
แตกไหม
โดนไม้ผ่านนะ
โดนครับโดนโดนโดนกำแพงด้วยโดนสังกะสีด้วย ไหนยิงกระสุนกระสุนอะไรเดีย
เราครั้งนี้เราเออ
ไหนยิงอะไรโชว์
ไปยิง
โอ้ย เดี๋ยวอึ๊บอ่ะ ยิงโชว์สิ โอ้กระสุนแตกเลย ไหนยิง
ปืนแอม
ไหนยิงดิ
ยิงรถนั่นนะ
โอเคไปแล้วกระสุนกระสุน ไปไกลแล้ว
ทุกคน
อ่ะยิงโชว์หน่อยยิงอะไรยิงอะไรครับยิงอะไรครับ ยิงไหนครับ โอ้กระจายครับ กระสุนน้ำกระสุนเจลมากกว่าครับว่า ลูกสุดท้ายครับยิงโชว์ดิยิงอันไหนยิงพื้นยิงพื้นข้างล่างยิงอันไหนดี
ไอ้เนี่ยว่าอะไร มีไม่รออะไร
จี เอช Series จี เอช ปืนนี้รุ่น จี เอช ยิงอันไหนยิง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 ไหนหมดแล้วสุดท้าย ยิงเลย ไปแล้วครับไปไกลแล้ว
ตรงไหนเนี่ย
ต่อไปยิงกระสุนจุ๊บจุ๊บติดหน้าต่างจุ๊บติดกระจกเอายิงยิงโชว์เลยให้มันติดปักตรงนี้เลยอ่าแค่นี่ไงโอ้โห แรงอยู่นะห้ามห้ามเพื่อนๆของออมห้ามยิงโดนตานะถ้าซื้อมาเล่นกันเจ็บเหมือนกันนะถ้าโดนตาแบบเข้าลูกตาเลยอย่างเงี้ย ไหนยิงโชว์ยิงโชว์อีกลูก
โอ้ตาบอดได้เลย
ยิงโชว์อีกลูกนึงยิงไปทางไหนยิงไปจุ๊บนั่นเหรอมันจะถึงเหรอ โอ้
ไปเอาเร็ว
ถึงด้วยนะ
เดี๋ยวเร็ว
เอาเลยยิงโชว์อีกลูกนึง
ทุกคน
เล็งให้ตรงแล้วก็ ซัดเลยนั่นไง ได้ไกลอยู่นะเนี่ยระยะทางเนี่ย กี่เมตรเนี่ย มีอีกเยอะครับมีลูกอีกเยอะเดี๋ยวพ่อจะให้ออมยิงให้ดูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แสงนั้นอันนั้นมันลูกกระสุนน้ำ ต้องให้พ่อชักให้เพราะว่าต้องให้ผู้ใหญ่ชักให้เพราะว่ามัน โอ้ลูกนี้ไม่ติดครับลูกที่สาม
เฮ้ย
มาพ่อชักให้ก่อนเอาโอเค ยิงโชว์นี่ติดไหมจุ๊บไหม ก็ยิงขึ้นไปข้างบนแล้วเอาไง โอ้ มันจะเอาไงอ่ะลูก มันสูงเลยอ่ะเอาหล่นออกมาแล้ว นี่ไง หล่นลงมาก็ติดจุ๊บเลย เฮ้ยไม่ได้ขับข้างมันยิงไม่ออกมันยิงไม่ออกมันไม่มีตัวดัน มันไม่มีตัวดัน
ลองค่าชัด
ต้องให้พ่อชักนะต้องให้ผู้ใหญ่ชัก มัน มันแข็งมากกว่าเด็กหกขวบจะชักได้ ลูกนี้ไม่ติดครับมันสงสัยลูกมันสะบัด เอาลูกโชว์อีกลูกนึงอย่าออกไปข้างนอกนะมันออกไปข้างนอกขี้เกียจไปเก็บ โอ้ยลูกนี้ไม่สวย
ต้องสวยแน่แน่
ลูกสุดท้ายครับให้มันติดเลยนะให้มันติดเลยนะ เอาเลย ว้าวนี่ครับชมหน้าดักแมนปืน แล้วพบกันนะครับ